นะครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้จะมาดูการบวกการลบจำนวนคละบ้างนะครับ ข้อนี้นะครับ4เศษ3ส่วน7ลบกับ2เศษ1ส่วน5นะครับ4เศษ3ส่วน7เป็นตัวตั้งลบกับ2เศษ1ส่วน5ลำดับแรกจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน ตัวแรกนะครับ4คูณ7ได้28แล้วมาบวกกับ3 7 4 28บวก3เป็น31ส่วนก็ยังเป็น7เหมือนเดิมเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบตัวหลัง5คูณ2เป็น10 10บวก1เป็น11 11ส่วน5นะครับ ต่อไปเราก็จะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนถึงจะบวกลบกันได้ เมื่อสังเกตจะพบว่า7คูณ5เท่ากับ35 5คูณ7เท่ากับ35ฉะนั้นข้อนี้เราจะต้องทำส่วนให้เป็น35ตัวแรก31ส่วน7 7คูณ5ได้35ส่วนคูณ5เศษก็คูณ5เครื่องหมายลบ11ส่วน5 5คูณ7ได้35 11ก็คูณ7ต่อไปนะครับ ก็31คูณ5ได้155ส่วนด้วย35ลบกับ11คูณ7เป็น77ส่วนเป็น35จากนั้นก็มาลบกันนะครับ5ลบ7ลบไม่ได้ยืมนะครับ ก็เหลือ4กลายเป็น15 15ลบ7เหลือ8นะครับ14ลบ7เหลือ7ก็จะได้78ส่วน35หรือ ทำให้เป็นจำนวนคละนะครับก็คือ เอา78ตั้งหารด้วย35 35 1เป็น35 35คูณ2เป็น70ลบกันเหลือ8ก็จะได้เป็น2เศษ8ส่วน35นะครับ